สวัสดีค่ะ ployly หลังจากห่างหายมานานนะคะ ลืมกันไปหรือเปล่า คิดถึง เอฟ ซี ทุกคนนะคะ วันนี้น้องพลอยจะมาพร้อมกับของกิน พบกับตอน ployly พากิน อ่ะมา วันนี้เราจะมากินน้ำพริกกันค่ะ น้องพลอยนะคะ ได้ซื้อมาจากร้านห้าม ห้ามน้ำพริก เอ็ม เค นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นพริกเผาค่ะ เราซื้อมาทั้งหมดสามอย่าง สามอย่างนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นพริกเผา ตัวนี้จะเป็นน้ำพริกกุ้งเสียบนะคะ ร้านเดียวกันหมดเลย และตัวนี้นะคะก็จะเป็น เอ่อ น้ำพริกลงเรือนะคะ อย่างละสามสิบห้าบาทค่ะ สามอย่างร้อย วันนี้นะคะเรามาพร้อมกับข้าวสวย ข้าวสวยร้อนๆกันเลยค่ะ มาเราจะมารีวิวทีละอย่างนะคะ อย่างแรกที่เราจะรีวิว เอาน้ำพริก เอาน้ำพริกกุ้งเสียบก่อนดีกว่าเนาะ นี่ค่ะ เขาบอกว่าตัวนี้นะคะจะรสชาติไม่ค่อยเผ็ดมากค่ะ มา เดี๋ยวเราลองเปิดชิมเลย โอ้ เขาบอกว่าน้ำพริกตัวนี้จะเหมือนกับน้ำพริก เอ่อ อะไรนะ อ่า น้ำพริกลงเรือเนาะ แต่จะมีความรสชาติเผ็ดน้อยกว่านิดนึงเนาะ มาลองเปล่าๆก่อนค่ะ อืม อืม กลิ่นเครื่อง เขามีกุ้งมาให้ด้วยนะคะ เรากินกับข้าวกัน มาเลย ไปค่ะ คำโตๆ อืม สวรรค์เด็กอ้วน <laughs> คุณพ่อรู้สึกว่ากินกับข้าวแล้วมันจะเผ็ดน้อยลงนะคะทุกคน ดีมาก ต่อไปค่ะ ต่อไป น้ำพริกลงเรือค่ะ น้ำพริกลงเรือนะคะ อันนี้เขาก็จะเหมือนกับตัวกุ้งเสียบอันนู้นนะคะ แต่ว่าจะมีรสชาติเผ็ดกว่านิดหน่อย มาลองชิมเปล่าๆเหมือนเดิมค่ะ คำไปค่ะ คำเล็กๆ อืม เดี๋ยวนะ ส่วนตัวน้องพลอยรู้สึกว่าอันเนี้ย ตัวนี้นะคะ จะเผ็ดน้อยกว่ากุ้งเสียบ แต่ทางร้านบอกว่าตัวกุ้งเสียบจะเผ็ดน้อยกว่าตัวลงเรือ เออ เขาก็น่าจะพูดผิด อันนี้จะมีรสชาติไม่เผ็ดมากค่ะ ที่น้องพลอยชิมเมื่อกี้นะคะ น้องพลอยรู้สึกว่าเขาจะเป็นหวานนำค่ะ แล้วก็จะมาเค็ม ลองกินกับข้าวค่ะ ไปค่ะ คำโตๆ แป๊บนะ คือ ถ้าเกิดใครไม่กินเผ็ดมากสองสองตัวเนี้ย ถ้าเกิดใครไม่กินเผ็ดมากก็ตัวนี้ลงเรือ มันก็ไม่ได้ต่างอะไรกันเลยค่ะ รสชาติเหมือนกันเลย แต่แค่ว่าอันนี้จะเผ็ดน้อย อันนี้จะเผ็ดมาก ต่อไป พริกเผา ตัวนี้ไม่เคยกินค่ะ น้องพลอยไม่เคย น้องพลอยเป็นคนไม่เคยกินพริกเผาที่แบบอย่างเงี้ย ไม่กล้ากินเปล่าๆ กินไม่เป็นอะ ลองกินกับข้าวเลยดีกว่าเนาะ ไม่เคยกินอะ ไม่กล้ากลัวเผ็ดอะ โอ้ คือ พริกเผา ไม่ใช่แนว คืออันนี้รสชาติส่วนตัวทั้งหมดเลยนะคะ เพราะว่ารสชาติแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันเนาะ แต่ว่าสำหรับพริกเผานะคะสำหรับน้องพลอยนะคือมันไม่ใช่แนวน้องพลอย ขออนุญาต ตัดออกค่ะ สองตัวนี้ is the best พริกเผานะคะ น้องพลอยให้สี่เต็มสิบอะ เพราะว่ามันอาจจะไม่เข้ากับการที่มากินกับข้าวหรือเปล่า น้องพลอยกินไม่เป็นนะ ก็ ซื้อมาลองก็ได้นะคะ เดี๋ยวน้องพลอยแปะลิงก์ แปะรูปไว้ใหญ่ๆเลย ตรงนี้ ก็แล้วแต่คนชอบค่ะ คือมันก็อร่อยหนูว่า น้องพลอยว่าเขามีหลายอย่างนะ เขาไม่ได้มีแค่นี้นะ เขามีทุกน้ำพริกเลยนะ น้องพลอยคิดว่า เนี่ย น้องพลอยซื้อมาแค่สามอย่างนะคะ ตอนนี้เขาตั้งงาน เขาตั้งร้านอยู่ที่งาน เอ่อ เอ้ย น้องพลอยไม่ได้ชิม เพราะว่าน้องพลอยรู้อยู่แล้วว่ามันไม่ใช่แนวน้องพลอย แต่ย่าเป็นคนชิม ย่าก็ซื้อมา ย่าบอกว่าเอามาทำมาทำอย่างอื่นก็ได้ ประมาณนี้ค่ะทุกคน ก็ อืมสองตัวเนี้ย อันนี้ให้เต็มร้อย อันอันนี้อันไหนกุ้งเสียบเนี่ย อันนี้ อันนี้กุ้งเสียบ เต็มสิบให้ร้อยไปเลย อันนี้ เต็มสิบก็ให้ร้อยเหมือนกัน ต้องซ้ำสองตัวเนี้ยน้องพลอยซ้ำแน่นอน แต่ ไม่เป็นไร อร่อยนะ ว่าไม่ได้นะทุกคน เดี๋ยวแปะร้านไว้ให้ใหญ่ๆเลย ใหญ่ๆเลย เดี๋ยวแปะไว้ให้ตอนสุดท้ายค่ะ บาย เหมือนเดิมค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง กิ้ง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  เพื่อไม่ให้พลาดคลิป เพื่อให้พลาดคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย ขอตัวไปกินน้ำพริกก่อนค่ะ นี่อร่อยมาก
Huh?